อีเวนต์เนี่ย นี่
ได้แล้วได้แล้วเดี๋ยว
เฮ้ยลิงโหดนะ
สายผมเลยโดนยก
มาเร็วเร็วมุลาดมุลาด
โอ้โหมันคนละด้านเนี่ย
บุ้ง วู
โคตรแรง
เฮ้ยไปไหนมุลาดมุลาดไปไงมุลาดเร็วสโลว์หน่อยโอ้ นี่ไงมายังอ่ะ มายังอ่ะเอ็มรับแป๊บโอ้ โห เฮีย ลิงลิงโคตรโหดเลยอ่ะมันเรียนเป็นเซตมันไปเลยอ่ะ
ดีเลยอ่ะมันเรียนเป็นเซ็ตมันไปเลยอ่ะ
ต้องไปปรับเองอ่ะ
ต้องไปปรับเองอ่ะ
อืม
จันจิ๋วเปิดไมค์อยู่ปะเนี่ยจันจิ๋ว
ก็ไม่รู้นะก็ตอนเล่นครั้งแรกเนาะ
จิ๋วเปิดมาอยู่
ใครไม่มีใครฟาร์ม
โอ้โหแล้ว execute ด้วยนะไม่ได้ flicker ด้วยนะ
โอ้โห มาเดี๋ยวช่วยฟาร์มมาฮะ ไอ้ไอ้จ๋อ
เอาไม่ออกของฟาร์มเหรอ
มีใครมาป่วนปะวะลืมมาดิ
อืมน่าจะเปลี่ยนทำไมของมันไว้หาย
เอ้ย
ไม่เอาฟาร์มเลย
เฮ้ยมันจะยิงหรือเปล่า เฮ้ยมาแล้วเร็วกดไม่มีกด
ตัวเฮียอะไรโลมนี่
เออ เดี๋ยวไอ้อะไม่มีกดเดี๋ยวโดนรัดง่ายป่ะ
เออ
เฮ้ยเอ้ย
แล้วมันตี damage แค่ร้อยหว่า
ลบได้หมดลบได้หมด ไปแวน ไป กลับบ้าน รองัดกูแล้วเนี่ย มาเอ้ย เอ้ย เอ้ยโดนปอมไปตีโอ้โห โอ้ย เอาได้โอ้ยแม่จะปิกอยู่แล้วเนี่ย มาที่เดิมเลยเนาะไอ้สัตว์เฮ้ยปรับตีมันแตกสวย เฮ้ยไต่เงียบเลยอ่ะ ไต่ ความช้าว่า
โหดยำ อืมแล้วเวลไม่ขึ้นเลยนะ
เยอะอะไรแล้วอ่ะ สาม
เป็นสาม
ออกไม่ออก
เอาเลยเฮ้ยเฮ้ยมันมามันมามันมา
ได้
รอคลิกซี่อ่ะเอ็มเอ็มเอ็ม
สีแล้วสีแล้วสีแล้ว
คลิกซี่อุ้ยสองตัวอุ้ยอุ้ยเป็นโซมาด้วย แตกหนึ่งครับ แตกสองครับเฮ้ยบีบีปาติดคิดีมกันนี่มา
อืม
เย็ดเอโซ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 
มีระเบิดด้วยอ่ะ
แวนอยู่ไหนแวนอยู่ไหนนี่เข้าเป้า เย็ดลิงมีระเบิดว่า
อืม
ลิงป่ามีระเบิดว่าเฮียต้นเกมไม่ขาย damage ว่ะ
<laughs> กดเกรียนนี่
เดี๋ยวมึงดู ulti กู ulti กูปรับมาใหม่เว้ย
เหรอ
เออตามเลย
ทำไมวะ
แบบมันเออ
จริงเหรอวะ
ulti ulti มันตามเลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็น
โอ้เกรียนไหม
เดี๋ยวเห็นมันเล็งไม่ได้แล้วมันเล็งลงลงพื้นเองไม่ได้แล้ว เฮ้ยใครเกมมันอ่ะ
เอาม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 า
โอ้ย เอ้ย
ไป
กูมีฟิกกูมีฟิกเอานะ
เอา
โอ้ยไม่
เอา
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
เฮียกูก็รอ
ไอ้เชี่ยมันไม่ถึงอ่ะ เนี่ยไอ้สันเนี่ย ไม่ได้วะ
ไปบนไปบนไปบน
กูมีฟิกเดี๋ยวกูอยากจ่ายฟิกมากเลย
หืม
ฮึบโดน โดน โดน
ว่าเลย
เอ้ยมันไม่ลงมา
อืม
ออกโลแล้วกันตอนนี้อ่ะ โลก็ได้มั้ง พาเดินเอ้ยเฮกซี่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 
มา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 
หวัดดีน้องมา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  รอเลยรอเลย บึบกระดึบ สวย เอ้ยให้มันดึงนะเว้ย
มึงก็พุ่งมาดิมึงก็พุ่งมาดิ
เออในจริงพุ่งมาดิพอพอกลับบนก่อนกลับบนก่อน
เอซูเอซูอยู่นี่เอซูอยู่นี่
ไอ้เหี้ยเนี่ยไม่สนใจไอ้เหี้ยดิก็ เนี่ยอีเวนต์เนี่ย นี่
ได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวเอซู
เฮ้ยลิงโหดนะก็
สายผมเลยโดนยก
มาเร็วเร็วมูลาดมูลาด
โอ้โหเป็นคนละด้านกัน
บุ้ง วู
โคตรแรง
เอ้ยไปไหนมูลาดมูลาดไปไงมูลาดเร็วสโลหน่อยโอ้
โอ้ย
จบ เอ้ย แม่งสตันดีเกินกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน
มันก็หวานนะเราเล่นสูตรอะไรว่าลิงแม่งเอาเอ็กซ์คิว
อ่าเฮ้ยต้นเกมโอเคอยู่นะ damage เหลือเหลือ เหลือป่ะ
เหลือแรงแล้ว
มีระเบิดด้วยอ่ะแจ๋ว
เฮ้ยทำไมมันมีมังกรแล้ววะ
เดี๋ยวคุณเป็นน้อง
ลิงโคตรแรงอ่ะ
มังกรได้ไงวะ
ใหม่อ่ะ
ลิงโคตรแรง
คุณ คุณเป็นน้องใหม่อ่ะคุณไม่รู้เรื่องอ่ะ
I roam wherever I please.
ดาร์กไง มันจะมีตัวเล็กๆเนี่ยมาเออ
เหรอ ได้สองฝั่งเลยเหรอ
เดี๋ยวสามเล่นเลย
เฮ้ยมันอยู่เอลซ้ายน็อตน็อตเดี๋ยวกูดักนะ
เหรอ
แพทเนี่ยเอาดาร์กอ่ะ
มาเลย เอลซ้ายมีเอลซ้ายมีเอลซ้าย
โอ๊ยโอ๊ย
เพื่อ
โอ๊ยโอ๊ย
อย่างเดียว
ขังเดียวออกขังคู่ขังขังแล้วขังแล้วแต่กูไม่มีงัดอ่ะ
น็อตน็อตกูมาน็อตกูมา
โอ้ย damage เหลือๆเอ้ยงัดผิดเอื้อเอื้อเอื้อ รอด กลับแล้วกู โอ้ยรอดมาได้ไงวะเนี่ย
เดี๋ยวกูรอตบเอโซเอง
มันจะเดินไปทางนั้นหรือเปล่ามันเดินอ้อมอยู่แล้ว
ดักเลยดักเลย
เงินติว่ะ
ตัวกระจอกเนี่ย เอตาออฟเลนนะวะ สายกอเผา รอฉันรอเธออยู
ออกไปยัง่ไงแล้วนะ
ไม่มีใครมาอ๋อเดินทางนี้ ยิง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 ฉันมาแล้วฉันมาแล้ว
อุ้ยแข็งแข็ง
น้องแข็งเลยจ้ะน้องโอ๊ย โอ้ยไปไม่ได้แล้ว
ไปกลาง
ไปดูกลางก่อน
เคลียร์ให้เคลียร์ให้
อุ้ยอุ้ย อุ้ยบังบัง เอาเด้อ้าวเฮ้ยเฮ้ย
น็อตน็อตก็มาน็อตก็มา
ไอ้เชี่ยแม่งแข็งพอดีเลยไม่เป็นไร โอ้โหกันอยู่แล้วเต็มเลยหน่อย
เอาจริงมันฟิกลบได้นะ
เมื่อกี้มันแข็งอ่ะ แล้วมันแข็งแล้วมันลบได้เลยนะ ฉันซวยแล้วอุ้ย เอาไงอ่ะเสือ ไต
ถอยดิครับไอ้เหี้ย
เอ้ยอย่างนั้นไม่ได้วะ
ก็เลย
เอ้ยมึงหนีกันเองหรือเปล่า
ทำไมมันตันมาเหมือนเดิมว่าไอ้
โอ้ยโอ้โหโคตรแรง
เนี่ย ซันซีเนียล
โอ้โหมันฟิกมันฟิกมันฟิก
โอ้โหแม่งฟิกเกอร์อีกนะฮะ
ฉันมาฉันมา
จะมาฟาร์มก่อน
เฮ้ยบนอ่ะจะบนจะแตกแล้วนะบนอ่ะ
ขึ้นมา
มามากูมาบนนะ
มามามาแวนแวน
มาเลยกันเลยกันเลย
แวนแวนมาแวนมา จอจอฮวบฮวบ ไปไหนน้อง มาอีกรอบมาอีกรอบหนึ่งมาอีกรอบหนึ่ง
ล็อกยังล็อกยังล็อกยัง
ฮุบ โอ้โหเสิร์ฟอย่างดี
<laughs> เป็นไงด้วยมึงก็ว่าบันดัน
เอออย่าเมื่อกี้มึงได้มองว่ะตีแมงไล่ตามอ่ะ โคตรแจ๋ว
แม่งล็อกเป้าเลยเป็นเดียวน่ะ
เออ
อืม ไม่ต้องสุ่มแล้ว
เนี่ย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  เปิดก้อยแล้วเปิดก้อยแล้วอุ้ยอุ้ยออกมาแล้วออกมาแล้ว
น็อตกูก็มาน็อตกูก็มา
อุ้ย มาเร็วมาเร็วมาเร็ว แตกหนึ่งมันจะไหลมันจะไหล โอ้โหตีไกลว่า มูลาดซองไหนเนี่ยมูลาดเนี่ย
มั่วเหี้ยคนมั่ว
อยากเลยเหมือนกันว่ามูลาด เอามาโลมได้
อย่างเทียน
ลิงเกิดจัดเลยว่ะตอนเนี้ย
รวยเหรอวะกูรวยเหรอวะ
ด้วยห้าพันห้า
กูยังไม่ได้เคยฟาร์มแดงเลยหนึ่ง ฟ้าเสร็จกูบวกฟ้าเสร็จกูบวก
เฮ้ยเอาจริงไม่ต้องไม่ต้องเอาป่ามาแล้วจริงออกของนี้ดีกว่า
มามามาดักดีกว่า
มีแท็บอยู่ตรงขวา
มาแล้วครับ
เฮ้ยเอลซูซ้ายเอลซูซ้าย
ตายได้ไงตายได้ไงเกิดได้ป่ะ ตามมาตามมาตามมา
เดี๋ยวอ้อมหลังเดี๋ยวอ้อมหลังน็อต
จุดเขียวแห่งความตาย นั่นแหละ ปัก
อืม วันไหน
โดนอ่ะอย่างเงี้ยโดนฮุบเงี้ยตีอ่ะ
อืม
อุ้ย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  ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนเอาเอาเอาดักกัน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 
มีเหรอวะ เดี๋ยวก็ฟาร์มก่อนน็อต
ตายเองอะเว้ย เรียบร้อย
ช่วยด้วยน็อตช่วยด้วยลูก
อุ้ยอยู่ไกลเกินเนี่ย
ตายหมดเลย
เสียแผนหมดเลย
เดี๋ยวอยู่เรียกมันมา
I do not bow to time.
ได้ฟ้ามันมาไม่ถึงวิ
แพทใหม่ดัก
โตตาย
แพทแพทใหม่ดาร์กโหดนะเว้ย ดาร์กสิบห้าเฮ้ยมันเอาอยู่
เออแต่ ดาร์กดาร์กแพทนี้แม่ง ดาร์กแพทนี้นี่แม่งเจ๋วแจ๋วนะ
มาแน่มาแน่มาแน่
อืมได้ออกสองข้างเลยอ่ะ
มาแน่
เอาอีกครั้งเนี่ย
ขังเลยยังไม่มีใครมาเลย ขังเฟล
หลัง
เนี่ยเนี่ยเอาป่ะเนี่ย
ได้
เชี่ยแม่งหายตัวไอ้เหี้ย
These will once again be ours.
อ้าวมีเทปตรงนี้นี่หว่าเฮ้ย
เออเหยียบหลังให้เหียหน่อยเร็ว
โอ้โหไม่ไหวละกลับบ้านดีกว่า
แกครับ
ยังไม่ได้กันเวทเลยเจ็บ
โอเคเฮ้ยกดผิด
บอลบอล
เดินเดินเหยียบแถบไปหน่อยเด้อ มันฟาร์มมันฟาร์มมันฟาร์ม
เฮ้ย สวย
ตายแล้ว
เฮ้ยเชี่ยไม่ต้องเอาป่ามากก็ได้โหด จริง
นี่นี่ข้างหลังน็อตข้างหลัง
กูลังไปเดี๋ยวปิดให้มามาเดี๋ยวเดี๋ยวยื่นให้เดี๋ยวยื่นให้ยื่นให้
กลางเข่าแล้ว
A warrior's soul burns
นี่ไงมายังอ่ะ มายังอ่ะเกมรับแป๊บโอ้โห โอ้โห เฮีย ลิงลิงโคตรโหด
มัวอยู่
ลิงโคตรโหด มานี่น้อง บนยาวไปขอป้อมกลางแล้วกัน ป้อมกลางแล้วกัน โดดเข้ามาดิโดดเข้ามาดิโดดเข้ามาดิอุ้ยแรงเว้ย
กูตีตายนะ
เอ้ยกลับก่อนนะ กลับก่อนนะ มันอึดนะเว้ยเรียบร้อยเรียบร้อยมอง
อืมมันแรงมั้งวะ
ดูของมันหน่อย
These
มันออก
มันแรง
โอ้มันออกของแค่สองชิ้นมันแรงวะฉันครึ่งหลอดเว้ย
ระเบิด
ใช่ไหม
เออเซเนียก็เห็นมีคนเล่นบ่อยอยู่นะ แผ่นเนี้ย
อึดเกิน
เดี๋ยวเฮ้ย น้อง
โอ้ยเหี้ยแล้วไอ้ดาร์กแม่งตีโคแรงในล่าง
โอ้ โอ้
แล้วไป
ไม่ได้เว้ย เชี่ยผิดตัว
ไอ้หนูมึงลงล่างสิหนู
ยิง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 สวยป่ามันตายแล้วป่ามันตายแล้ว เฮ้ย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 โอ้โหรอมาได้
ยกไอ้เหี้ย
เอาไงดีเอาไงดี
จะไปปิดใช้ไปปิดอยู่ใช้ไปปิดอยู่
เฮ้ยเซเนียมันก็ตามมันก็นี่หวานตีมันน่ะ
โคตรเหี้ยเลย
ไปไหนไปไหน
มามามีใครเปล่า
โอ้ยอึดเว้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยว้าว
โอ้โหโดนยกพอดีแม่ย้อย
เอาแล้วเกมไม่ดีแล้ว
เรียบร้อย
เอาแล
มันกระมั้นกระโดดหนีแล้วนะเมื่อกี้
ว
แต่ฉันตาย
ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว
ต้องทำบุญ
โอ้ผิดตัวอีกแล้วโอ้โห
แล้วถอยดิจะตาย
โอ้ หลอด ไม่โอ้ตายสวย
แรงอยู่นะเมื่อกี้
เป็นบูติก
ซับอ่ะ
โอเดซิเนียลอึดจริง
ร้อยกว่านัด
มันมีเลขขึ้นบ้างของพี่ บนหัว
มีขึ้นมีขึ้น
เออ
I am
เหยียบเหยียบแทบไปหน่อยสิครับ
never alone.
ครับพี่
เก้าสิบห้านัดเนี่ยไม่รู้เมื่อกี้
เอ้ยเต็มเลย ไปตรงตรงนี้อึดกันอ่ะแวนเอาเขาเปล่า
เออเดี๋ยวนะ
เข้าอยู่
เดี๋ยวไปด้านบนแต่เลยเล็บ
เฮ้ยจะไปไหนวะ แม่งอยู่ในซอกหลืบเมื่อกี้
เจ็บปลาย
เฮ้ยมีมี
เฮ้ยเอาดาร์กเลยเด้อดาร์กอ่ะ ไกลๆเอาดาร์กเลย
เฮ้ยดักเจ้าอยู่นะ
ดาร์กตัวนี้ได้แต่แรงอยู่มั้ง
เอาป้อม เฮ้ยเอาป้อมก่อนดีกว่ามั้ง
A warrior's soul burns bright forever.
เจอหุบเหวนรก อยากโดน
บนบนคลิปเข้าเด้อ
อยากโดนขังเดียวไหมน้อง เฮ้ยคิกซี่หลงเหรอ
มันรอ มันดักเลย
ว้าโดนคิกซี่คอ
อือหือ
ไอโบ
เฮ้ยบนได้บนได้
ฉันติดขือเองใช่ไหม
หุบเหวนรก ตีป้อมตีป้อม
อืมตีป้อมเอง
ป้อมเบ
ป้อมมีแวน
ป้อมเบ ไอ้เหี้ยมันวาร์ปลงมาว่ะโอ้โหสุดไอ้เหี้ยสุด
แวนมึงเรียกเลยเมื่อกี้
อยู่แล้ว
โอ้ยโอ้ย
ซีเนียลมาโคตรแรง
โอ้ย
โอแรงนะอึดด้วย
เอ้ย โอ้ยไปนะ ไม่อยู่นะ
แซ่ดเลย แซ่ดเลยดูยิงมีเขาอะ
อุ้ยนี่
ร้อยนัดเลย
เดือของดิ
ยายายาย
I do not bow to time.
ไม่นัดลง
เหยียบแทบไปหน่อยน่ะนั่นน่ะนานนั่นน่ะ
เดี๋ยวเอาเยี่ยมให้
ทำไมไม่มึงเทงไว้นะละอือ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 
ยังไงวะมันช็อตอ่ะ
อืมอือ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 
A warrior's soul burns bright
มีเสียงด้วยเหรอ
มี
forever.
เสียงไฟช็อตอ่ะ
เฮ้ยเทดีแก มันช็อตอยู่คนเดียวเปล่า
เกือบแล้ว
เอาหาหาโต๊ะบางๆก่อนเด้ ไอ้เหี้ยมันหนาใช่ไหม
เออต้องวางเลย
เนี่ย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 อุ้ย อุ้ย อุ้ย เอื้อ น้องมีใครตามไหมอ่ะ
อือหือ
อย่างนี้ไม่อยู่หรอก
คิกซี่โดนด้วยคิกซี่โดนด้วย
อยู่บนสองใจตายแล้ว
ไม่ใช่เด็กจริงคิกซี่มาคิกซี่มาคิกซี่มา
ตัวดีก็แข็ง
โอ้แข็ง
ทีเนียวมันแข็งจริง
ตอนนี้ตัวนี้ไม่แข็ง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  ฉันไปแล้ว
เชี่ย
เอ้ยเหี้ยมันว่าลงมาอีกแล้ว
เยี่ยมมากรักแท้
ช็อตเนี่ยอันตรายช็อตเนี่ยอันตราย
รักแท้
อืมบนแตกยาวเลยนะบนน่ะถอยถอย
เอ็นโซ
เฮ้ย
Roam wherever I
ยาวเลยบนอะ โอ้โหอย่างแรงมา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 ช่วย
ตัวอย่าง
ไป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 ขังเลย
ก็แม่งอยากให้เฮ้ย
กลับเลยกลับเลยเฮ้ยเหี้ยมันรอดไม่ได้ เหี้ยมันก็โดดหลบ ตายแล้วแก
เนี่ยมันมันมันฟิกได้มันลบได้ทีแรกนึกว่าลบไม่ได้เหมือนกัน
อืมครับ มันกระโดดไปนู่นเลยอะโอ้ยหนาว่ะตีไม่เข้าแล้ว
อืม
A warrior's soul burns
อุ้ยดาร์กตัวเนี้ยสำคัญ นะ แม่งเด้งโลโคตรเยอะเลยอะ
เอาของตีแทงหน่อย ปะปะปะ
เหรอ
อืม
ไปไปไปรวมตัวรวมตัว
เออโลที่เกือบครึ่งล้อน่ะ
เดี๋ยวดังนี่ถอดถอดกับแพ้อะจริง
ก็จบเลยนะ
โอ้ยมันมาโซนเต็มเลย
หลบหลบ
โอ้ยหนาเกิน มาปะเนี่ย จะหนาเกิน
ไม่เอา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 นอนไม่เอา
มามา
เอ้าเหี้ยของเรา
โดนแล้วหนึ่ง
ออกแล้ว
เอ้าโอ้ย ว้าอีกแล้วเชี่ยแม่งเกิน โอ้ย โอ้โหโดนแวนนี่โดนแวนนี่
แล้วเพื่อนหายไปไหนหมดว่าเพื่อนมันอะ
ตายสาม
หนีหนีไปแล้ว คิกซี่โดนฮุบ
ดาร์กเลย
มามามาเต็มเลย แล้วเต็มเลยเต็มแล้ว
I roam wherever I please.
อืม
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
มันอยู่ในป่าฟ้ามันเด้อ
โอ้ยอยู่ตั้งหลายตัว จะโดนล่าหรือเปล่าไม่มีกฎเนี่ย
ตีเราแรงมากเจ้า
โดนลาดลาดได้นี่โอเคอะ
เอื้อ
กอกดเยอะ
อย่าดู โหเด้งโคตรบ้าโคตรบ้า
เออเห็นเห็นก็เปล่า
เราจะปล่อยตรงไหนดีเนี่ยมันมันจะปล่อยตรงไหนเนี่ย
มันมันมันออกจากบ้านเอง
เดี๋ยวมันปล่อยเองมัน
มันออกจากบ้านกดเลย เฮ้ย เฮ้ยมาเร็วตามมาเร็วตามมาเร็วตามมาเร็วมันโดนฉันมันโดนฉันมันโดนฉัน หวัดดีน้อง เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอนโซ
เป็นไรไม่เป็นไรไม่กล่าวฉันหรอกได้ได้กลางแล้ว เปลี่ยนเปลี่ยน ที่บนใกล้
แต่ตะกี้ได้ดังแล้วได้โหลดเลยนี่หว่า
ได้แล้วโลกโคตรหนา
โอ้ยิงไม่เข้าโอ้ย
โอ้ดาร์กกี่ตัวไปวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ฮึบ โอ้ยเฮียไม่ถึง
Burns bright forever.
อ่ามีโลอีกแล้วเว้ย
มันกดเกาะไปแล้ว
อ่าโอเค
อ้าว
เอาดีเยอะ
โอ้ดาร์กจริงนะวะ ดาร์กกี่ทางไว้เฮ้ย
เยอะนะ แบบเซ็งอ่ะบอกเลย
เอาตายไหม ตายบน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  อ่าแตกแล้วแก ไปไหนไอตัวนี้อึดนักโคตรอึด
อึดเกิน
โดน ขาด
เอ้ย
โอ้ย
หนุนเคาะกระโหลกแตกเว้ย
จอกว่า
คือถ้าใครได้ดาร์กตัวเนี้ยโคตรโคตรเซียนตัวแรกเองแหละ
อืมทาง
จริงมันโกงจริง
ทางดัก
โอเคครับผมถ้าหากชอบนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับผมขอบคุณครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย